สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับ อ่าพิณโปร่งไฟฟ้าตามสั่งนะครับ อ่ายอดนิยมนะครับ แล้วก็พิณไฟฟ้าก็มีนะครับนี่ สวยๆเลย นะครับ ดูตัวแรกครับผมจะเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับผมข้างซ้ายนะครับ นี่เลยนะครับถนัดซ้ายนะครับ ครับผม ถนัดซ้ายนะสามพันแท็ก นี่เลย นะครับ ไม้ขี้เหล็ก ครับ ตัวสองครับผมก็ทรงเดิมนะครับผมแต่ว่าลูกค้าสั่งแล้วครับสั่งอีกครับก็จะมีไม้ ลักนะครับผม นี่ แล้วก็ไม้ประดู่นะครับนี่ครับ สวย นะครับ นี่เลย ครับผมเป็นไม้ ลักและไม้ประดู่นะครับ สวยนะครับไม้ท่อนเดียว ครับโปร่งไฟฟ้านะครับยอดนิยมนะครับกีตาร์แหลมนะครับอีกทรงหนึ่ง มาดูไฟฟ้าครับผม อ่าตัวนี้จะเป็นไม้ เอ่อไม้สักทองนะครับผมเป็นลวดลายนะครับตามลวดลายไม้นะครับ ของพญานาคนะครับ จะสวยครับ สวยนะครับ ไฟฟ้า ครับ ครับ แต่ครับผมเป็นไฟฟ้านะครับอ่า สวยนะครับอัปเดตให้ดูครับผมตามลูกค้าสั่งนะครับ สวยมากนะครับ